เคยรู้สึกกันไหมครับว่าชีวิตในเมืองใหญ่เนี่ย แม้มันจะดูสะดวกสบายไปซะทุกอย่างนะ แต่ลึกๆแล้วมันกลับเหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไป วันนี้เราจะมาตามติดเรื่องราวของคนสองคนครับ ลุงชูชาติกับป้านวลจันทร์ที่เขากล้าทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังเลยนะ เพื่อออกไปตามหาคำตอบบนผืนดินที่ถูกลืม เอ๊ะมันก็น่าคิดเหมือนกันนะ ว่าไอชีวิตที่เรียกว่าเต็มเปี่ยมจริง ๆ เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ แล้วรู้ไหมครับว่าคำถามง่ายๆ แค่นี้แหละ ที่กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆ ในเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังกันนี่แหละครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นที่นี่เลย ใจกลางเมืองใหญ่ กับชีวิตของลุงชูชาติและป้านวลจันทร์สองสามีภรรยาที่ถ้ามองจากข้างนอกนะ ก็ดูเหมือนจะมีทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ดี แต่ลึกๆข้างในกลับรู้สึกว่า เอ๊ะมันมีอะไรบางอย่างขาดไป คือในแต่ละวันของทั้งคู่เนี่ยนะ มันก็จะวนๆอยู่กับกิจวัตรเดิมๆ แบบที่คนเมืองคุ้นเคยกันดีแหละครับ ไหนจะตอกบัตรเข้างาน ไหนจะฝ่ารถติดเป็นชั่วโมงชั่วโมง แล้วก็ความเหนื่อยล้าที่มันกื้อสะสมไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเรื่องเงินทองจะไม่ได้ขัดสนอะไรนะ แต่ข้างในใจนะสิ มันกลับรู้สึกว่างเปล่าแบบแปลกๆ จนกระทั่งวันหนึ่งครับ จู่ๆก็มีคำถามง่ายๆ หลุดออกมาจากปากของป้านวลจันทร์ ประโยคนี้แหละที่กลายมาเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลย มันเหมือนเป็นเสียงเรียกที่จุดประกายให้การเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเขาได้เริ่มต้นขึ้น จากคำถามแค่ประโยคเดียวนะครับนำไปสู่การตัดสินใจที่ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดในชีวิตเลย ทั้งคู่เลือกที่จะทิ้งงานประจำที่ทำมานานไว้ข้างหลัง เก็บข้าวของ แล้วก็เริ่มต้นการเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดนครปฐม แล้วภาพแรกที่เขาได้เห็นเมื่อกลับไปถึง ก็คือความจริงที่รออยู่ตรงหน้าเลยครับ ที่ดินมรดกที่เคยเป็นสวนผลไม้มาก่อนเนี่ย ตอนนี้มันกลายเป็นป่ารกทึบไปแล้ว และนี่แหละครับ คือบททดสอบด่านแรกที่พวกเขาต้องเจอ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ทำเกษตรมาก่อนเลยเนี่ย จะเริ่มต้นจากศูนย์ได้ยังไงอ่ะ เรามาลองดูขั้นตอนแรกบนผืนดินผืนใหม่ของพวกเขากันดีกว่าครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ทั้งคู่ได้มองว่านี่เป็นงานที่ใหญ่เกินตัวนะ แต่เขาค่อยๆ ซอยมันออกมาเป็นขั้นตอนเล็ก ๆ ที่พอจะจัดการได้ครับ เริ่มตั้งแต่ปรับพื้นที่เลย แล้วก็ไปขุดบ่อน้ำซึ่งเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของที่นี่ จากนั้นก็ค่อยๆ เตรียมดินเพื่อเริ่มลงมือปลูก ประเด็นสำคัญเลยนะ คือความรู้ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกนะครับ แต่มันเกิดจากการเรียนรู้ล้วนๆเลย ทั้งคู่คือขวนขวายหาความรู้จากทุกที่เท่าที่จะหาได้ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ วิดีโอ หรือแม้กระทั่งไปคุยกับเพื่อนบ้าน แล้วก็จดบันทึกเอาไว้ตลอด เพื่อเอามาปรับใช้กับที่ดินของตัวเอง และในที่สุด หลังจากที่พยายามกันมาแบบไม่ย่อท้อเลยนะครับ วันที่หยาดเหงื่อทุกหยดกำลังจะเปลี่ยนเป็นผลผลิตแห่งความสุข ก็มาถึงจนได้ครับ และนี่แหละครับคือรางวัลชิ้นแรกที่จับต้องได้จริง ๆ จากผืนดินที่เคยรกร้างว่างเปล่า ตอนนี้มันเต็มไปด้วยผักสวนครัวสดๆ มีไข่ไก่ให้เก็บกินทุกเช้า แล้วก็มีปลาอยู่ในสระน้ำของตัวเองด้วย คำพูดของป้านวลจันทร์ประโยคนี้ โอ้โห สรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จในการปลูกผักนะ แต่มันคือความรู้สึกที่มันเติมเต็มมาจากข้างในจริง ๆ เป็นความรู้สึกที่เงินก็ซื้อไม่ได้ เอาละครับ พอเราเห็นการเปลี่ยนแปลงบนผืนดินไปแล้ว ทีนี้เราลองมาดูการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่มันเกิดขึ้นข้างในตัวของทั้งคู่เป็นบ้างดีกว่า จะเห็นได้ชัดเลยนะว่าชีวิตของทั้งคู่เนี่ยเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลยครับ ความเครียด ความเร่งรีบต่างๆ มันถูกแทนที่ด้วยความสงบ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงขึ้นเยอะเลยจากการได้ขยับตัวทำงานกลางแจ้ง แล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พวกเขามีเวลาให้กันและกันมากขึ้นจริง ๆ และนี่แหละครับ คือนิยามของคำว่า ความสุข บทใหม่ที่พวกเขาได้ค้นพบด้วยตัวเอง มันเป็นความสุขที่ไม่ได้ผูกติดอยู่กับเรื่องเงินทองอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นความสุขง่ายๆ ที่มาจากการได้พึ่งพาตัวเอง และได้ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันจริง ๆ แต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะว่าความสำเร็จส่วนตัวของทั้งคู่เนี่ย มันเริ่มส่งผลกระทบดีๆ ขยายวงกว้างออกไปถึงชุมชนรอบๆข้างด้วย สวนเล็กๆ แห่งนี้เนี่ยมันกลายเป็นอะไรที่มากกว่าแค่แหล่งอาหารไปแล้วครับ มันกลายเป็นเหมือนศูนย์กลางการเรียนรู้ ที่ใครๆ ก็แวะเวียนเข้ามาขอคำแนะนำได้ แล้วที่สำคัญเลยนะ คือมันเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนบ้านหลายๆ คน หันมาลองทำเกษตรพอเพียงตามไปด้วย และนี่ก็คือบทสรุปจากปากของลุงชูชาติเองเลยครับ เป็นปรัชญาที่ฟังดูเรียบง่ายนะ แต่ลึกซึ้งมากๆ เกี่ยวกับคำว่าความพอเพียร ซึ่งมันก็คือหัวใจของการเดินทางทั้งหมดของพวกเขาเลย เรื่องราวของลุงชูชาติกับป้านวลจันทร์เนี่ยเลยเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้ได้กลับมาทบทวนนิยามของคำว่า ความสุข และความพอเพียงกันดูอีกทีนะครับ ซึ่งเบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยมันก็มีหลักการ มีแนวทางที่น่าสนใจมากๆเลยนะ แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้จริง ๆ ด้วยครับ